สำหรับวันนี้นะคะที่ร้านโอ๋ โอบกิจชุดไทยพาหุรัดไม่ว่าจะเป็นสบายซับในซับในก็หมายถึงว่าสบายด้านนอกจะเป็น สบายที่เป็นลายยกดอกทองแล้วก็หรือจะเป็นสบายกากเพชรแบบนี้นะคะ นี่คือกากเพชรค่ะนี่คือสบายกากเพชรนี่คือสบายกากเพชรแล้วตัวนี้จะต้องซับอยู่ข้างในวันนี้นะคะเป็นสบายซับในราคาพิเศษเราเริ่มต้นในราคา สามร้อย คู่ละนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบบาทเพราะฉะนั้นอันนี้ราคาเริ่มต้นที่สองอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสำหรับสบายซับในมีทั้งหมดมากกว่าสามสิบหกสีสำหรับสบายซับในมีทั้งสีครีมมีทั้งสีเข้มมีทั้งสีอ่อนมีทั้งสีเข้มท่านใดที่อยากจะได้สบายไม่ว่าจะเป็นสบายกากเพชร ประดับมุกกากเพชรประดับมุกด้วยนะคะหรือว่าจะเป็นสบาย ผ้าย่น หรือว่าอันนี้จะเป็นสบายผ้าเรียบนะคะ ถ้าผ้าแพรเรียบผ้าแพรเรียบในในราคาตัวไหนนะ
ร้อยร้อยยี่สิบ
อ่าผ้าแพรเรียบในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบอัดกลีบพีชที่เป็นสบายซับในหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันค่ะท่านใดที่อยากจะได้สบายเพื่อไปสวมใส่ในงานพิธีมงคลหรือว่าจะเป็นงานบุญต่างๆอย่าลืมนะคะที่ร้านโอ๋ โอบกิจชุดไทยพาหุรัดมีสบายให้เลือกมากกว่าเรียกว่ามากกว่าสามสิบเฉดสีขึ้นไปเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ร้านโอ๋ โอบกิจชุดไทยพาหุรัดครบเครื่องเรื่องสบายครบเครื่องเรื่องเกาะอกครบเครื่องเรื่องชุดไทยที่ร้านโอ๋ โอบกิจชุดไทยพาหุรัดค่ะ